วันนี้เราจะมาสาธิต น้ำยาอเนกประสงค์นะคะ จะดับกลิ่นฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ ลูกค้า อันนี้ผ้าปูที่นอนเราซักเสร็จแล้วนะคะ ซักจนเสร็จ ล้างน้ำสะอาดแล้วเราจะมาใส่น้ำสุดท้ายนะคะ ลูกค้า เราจะมาใส่น้ำยาฆ่าเชื้อ สัก2ฝาก็ได้นะคะ ลูกค้า ใส่ไปพร้อมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย จะช่วยดับกลิ่นและฆ่าเชื้อได้นะคะ ลูกค้า ดับกลิ่นตัวคนแล้วก็ดับกลิ่น ถ้าเรานอนกับน้องหมากลิ่นน้องหมาก็จะหายนะคะ กลิ่นคราบกลิ่นตัวคนที่นอนสะสมมานานก็จะหาย แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ เราใช้คู่กันอย่างนี้นะคะ ใส่ในน้ำสุดท้ายนะคะ ใส่พร้อมน้ำยาปรับผ้านุ่มได้เลย แล้วเราก็ใส่ผ้าอย่างนี้นะคะ ลงไปซัก ซักในน้ำสุดท้ายนะคะ ถ้าเป็นเครื่องอัตโนมัติก็ใส่พร้อมน้ำยาปรับผ้านุ่มได้เลยนะคะ ลูกค้า จะช่วยฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะคะ ใช้เช็ดถูทำความสะอาดผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในบ้านได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ซักผ้าได้ นี่คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ น้ำยาอเนกประสงค์ฆ่าเชื้อนะคะ ของร้านมีมีซักอบรีด ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ